ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้ชวนมาทำเมนูมะม่วงแช่อิ่มแบบเป็นลูกๆนะคะ แบบนี้ค่ะนี่เลยนะ อันนี้คือทำเสร็จแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะจิมใช้เป็นหัวเชื้อในการดองมะม่วงค่ะ ดองแบบเป็นลูกเลย แล้วก็ใช้เวลาในการดองเนี่ยหมักไว้ 30 วันค่ะ แล้วก็ค่อยเอามาแช่อิ่ม สูตรนี้นะคะจะทำกินเองก็ได้ทำขายก็ได้ หรือจะทำแจกก็ยังได้ค่ะ จะเห็นว่าช่วงนี้จิมทำเมนูมะม่วงเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง มะม่วงแช่อิ่มสูตรต่างๆ วุ้นมะม่วง วุ้นข้าวเหนียวมะม่วง มะม่วงกวน แล้วก็มะม่วงแช่อิ่มเนี่ยยังมีอีกหลายสูตรนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ ส่วนผสมของมะม่วงแช่อิ่มนะคะ ก็จะมีมะม่วงวันนี้จิมใช้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ลูกแบบนี้ อันนี้เก็บสดๆจากต้นเลยค่ะ เราก็ไปล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ น้ำประปาธรรมดาเนี่ยล้างให้สะอาดเลย แล้วก็พักไว้ให้แห้งมีหัวเชื้อดองมะม่วงค่ะ จะเป็นถุงแบบนี้นะ ซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ หรือว่าร้านที่ขายของส่งตามตลาดก็มีขายค่ะ มีเกลือ น้ำตาลทราย อันนี้จะเป็นปูนแดงนะคะ ใช้ทำน้ำปูนใสค่ะ ปูนที่ใช้เคี้ยวหมากเคี้ยวพลูเนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำปูนใสที่เราทำไปแล้วนะคะ จะสังเกตว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีตะกอนส่วนของปูนอยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเรากรองแล้วก็จะมีส่วนของปูนตกตะกอนอยู่ อันนี้ เวลาใช้เนี่ยจะใช้เฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใสๆ ส่วนตะกอนจะไม่ได้ใช้นะ วิธีทำนะคะ ก็เตรียมถังใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ที่มีฝาปิดแล้วก็ตัวล็อกให้แน่นนะคะ เราเอามะม่วงที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ย วางเรียงลงไปในถังแบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้ก็จะดองได้กับมะม่วงประมาณ 15 โลนะคะ 10-15 โลได้เลย เตรียมส่วนของหัวเชื้อน้ำดองค่ะ ลักษณะถุงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะมีซองใส่สีมาให้ด้วยค่ะ เป็นสีผสมอาหารนะคะ ถุงเล็กๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะละลายน้ำส่วนของหัวเชื้อน้ำดองก่อนค่ะ คนให้หัวเชื้อละลายดีก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่สีผสมอาหารลงไป คนพอเข้ากัน เทใส่ถังมะม่วงได้เลย เอาให้ทั่วมะม่วงพอดีนะคะ เราจะเอาถุงใส่น้ำสะอาดนะคะ แล้วก็มัดแบบนี้ค่ะ วางทับข้างบน เพื่อให้มะม่วงเนี่ยจมน้ำดองทุกลูกนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นก็ปิดฝา ล็อกให้แน่นเลย วางไว้ในบ้านนะคะ หรือว่าในร่มอย่าให้โดนแดด ทิ้งไว้ 30 วัน เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ มะม่วงที่เราแช่น้ำดองไว้ 30 วันค่ะ พอเปิดมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเห็นว่ามะม่วงเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราเอาถุงน้ำที่เราใส่ไว้ทับมะม่วงนี่ค่ะ เอาออกเลย เดี๋ยวเราไปปอกมะม่วงกันค่ะ ปอกเปลือกมะม่วงออกค่ะ มะม่วงที่เราดองน้ำดองไว้มันจะแข็งอยู่นะคะ เห็นไหมจนเห็นว่าเนื้อไม่เละนะคะ ปอกเสร็จก็เอาไปล้างน้ำค่ะ เราจะล้างน้ำให้สะอาดนะคะ สัก 2-3 รอบค่ะ เพื่อลดความเค็มลงนะคะ วิธีหั่นก็คือเราจะฝานแบบนี้นะคะ จากนั้นหั่นเป็น4ชิ้นค่ะ ก็คือผ่ากลางก่อนแล้วก็ผ่าด้านข้างแบบนี้อีก2อัน เท่ากับว่าลูกหนึ่งฝั่งนี้เราจะได้4ชิ้นแบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ฝานลงไปแต่ว่าไม่ให้หลุดจากเม็ดนะ จากนั้นผ่าตรงกลางแล้วก็ด้านข้างอีก2ชิ้น นี่ค่ะ จะทำแบบนี้นะคะจนเสร็จเลย มะม่วงที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาใส่ถังคืนค่ะ จากนั้นจะแช่น้ำปูนใสไว้ประมาณ 2-6 ชั่วโมงค่ะ อันนี้น้ำปูนใสนะคะเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใสๆ ส่วนที่เป็นปูนไม่ใช้นะคะ ที่เป็นตะกอน แช่ให้ท่วมเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ระหว่างนี้เราก็ไปต้มน้ำเชื่อมได้ค่ะ เราจะทำน้ำเชื่อมสำหรับแช่อิ่มนะคะ ก็ต้มน้ำให้เดือด จากนั้นใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายที่เราเตรียมไว้ค่ะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ เราต้มน้ำเชื่อมจนเดือดดีนะคะ ดูให้น้ำตาลละลายดีแล้ว จากนั้นเราก็จะปิดไฟนะคะ แล้วก็พักน้ำเชื่อมไว้ให้เย็นก่อน มะม่วงที่เราแช่น้ำปูนใสไว้ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะเอาใส่เรียงในกระปุกนะคะ เพื่อแช่น้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมที่เราพักไว้ให้เย็นแล้วนะคะ เราจะเทใส่โหลมะม่วงค่ะ เทน้ำเชื่อมใส่ลงไปให้ท่วมมะม่วงเลยค่ะ น้ำเชื่อมจะต้องเย็นสนิทนะคะ ถึงใส่ลงไปได้ ถ้าน้ำเชื่อมร้อนจะทำให้มะม่วงโสนแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ คือมันจะช้ำแล้วก็เหี่ยวได้ค่ะ ต้องน้ำเชื่อมเย็นๆเท่านั้นนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาแล้วไปแช่ตู้เย็นไว้ 1-2 คืนนะคะ จนได้ความหวานตามต้องการค่ะ มะม่วงที่เราแช่เย็นไว้1คืนนะคะ เราก็จะมาเปิดชิมรสชาตินะคะ ถ้าได้ความหวานตามต้องการแล้ว ให้เทออกจากน้ำเชื่อมค่ะ เก็บเฉพาะลูกมะม่วงนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ อันนี้สีสวยมากเลยค่ะ ทำขายได้เลยนะคะเนี่ย เห็นไหมสีสวยแล้วก็เป็นลูก อันนี้จิมใช้มือชิมเลยแล้วกันเนาะ ลูกหนึ่งจิมจะทำได้8ชิ้นเนาะ แล้วก็มีเม็ดตรงกลางเอาไว้แทะได้สำหรับคนที่ชอบแทะเม็ดมะม่วงนะคะ นี่ โอ้โห แกะออกมายังมีเสียงกรอบอยู่นะคะ อุ๊ย ยังไม่ตาย นี่ค่ะ รสชาติอร่อย เหมือนในเซเว่นเลยอะ รสชาติเหมือนมะม่วงในเซเว่นเลยค่ะที่เราซื้อเป็นลูกๆอะ24 บาทแต่อันนี้เราทำกินเองนะคะได้รสชาติเหมือนกันเลยแล้วก็อร่อยด้วยค่ะมันรู้สึกว่าสดใหม่แล้วก็สะอาดดีค่ะ มันจะได้กลิ่นของน้ำดองเนาะที่เราดองค่ะหัวเชื้อน้ำดองแล้วก็มันหอมอร่อยดีค่ะ รสชาติมันจะแตกต่างกับมะม่วงที่จิมทำดองน้ำเกลือนะคะดองน้ำเกลือกับดองหัวเชื้อเนี่ยรสชาติจะต่างกันคนละแบบส่วนดองน้ำเกลือเนี่ยมันจะเหมือนทำกินเองบ้านๆง่ายๆแต่ว่ารสชาติมันก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งแต่ส่วนดองหัวเชื้อเนี่ยมันจะอร่อยเหมือนสูตรที่เขาทำขายกันเลยค่ะเอาเป็นว่าใครชอบรสชาติไหนนะคะอยากให้ลองทำทั้ง2รสชาติเลยบ้านใครที่มีมะม่วงเยอะแล้วก็กินไม่หมดกินไม่ทันก็ลองทำสูตรนี้ได้ค่ะสูตรนี้นะคะดอง30 วันโอ้โหกว่าจะกินหมดแล้วก็เอามาแช่แบบนี้ใส่ตู้เย็นไว้กินได้อีกนานเลยค่ะอร่อยดีค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
Ba-dum-bum. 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 Ba-dum-bum.